ผมจะให้ AI เปลี่ยนภาพนี้ให้เป็นภาพเคลื่อนไหวในแต่ละจุด ให้พื้นน้ำตรงนี้เคลื่อนไหวได้ ให้สองคนนี้เคลื่อนที่ได้ ให้น้ำตรงนี้สาดมาได้ ให้ลมพัดภาพนี้ สมจริงเหมือนวิดีโอ อยากรู้ว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไง ตามมาครับ เริ่มต้นให้พวกเราเข้าไปที่นี่นะฮะ แล้วสมัครใช้งานให้เรียบร้อย ต่อด้วยคลิกเข้าไปที่คำสั่งนี้ครับ เข้าสู่หน้าพร้อมทำงาน ลากไฟล์รูปภาพนิ่งที่เตรียมไว้ ใส่ลงไปตรงนี้ครับ บุ้ม เข้าสู่ขั้นตอนสำคัญปรับแต่งภาพแต่ละจุดให้เคลื่อนไหว คลิกที่นี่ครับ จุดแรกผมต้องการให้น้ำจากตรงนี้พุ่งฮะ ผมระบายจุดนี้กับจุดนี้ครับ หลังจากนั้นไปตั้งค่าให้น้ำตรงนี้พุ่งไปข้างหน้า นี่ 1 2 3 4เอาสักประมาณ 2.5 คลิกไปที่พู่กันตรงนี้ฮะ ตำแหน่งที่ 2 สีเขียว ผมต้องการให้น้ำที่พื้นตรงนี้ฮะ นี่ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้เคลื่อนไหวมาทางขวาเล็กน้อย ผมต้องการให้ต้นไม้ตรงนี้เหมือนมีลมพัด ตำแหน่งที่ 4 สีส้มกำหนดให้หอไอเฟลเนี่ยให้ดูแบบว่าใหญ่ขึ้น ขยายใหญ่ขึ้น ตำแหน่งสุดท้ายสีเหลืองนะครับ ผมจะให้คนขยับไปข้างหน้า นี่ระบายตัวคนเลยนางเอกของเรานี่ ขยับไปข้างหน้า เสร็จแล้วกด done ตรงนี้ครับกำหนดค่ามุมกล้องภาพรวมตรงนี้ให้ซูมเพิ่มเล็กน้อย ตั้งค่าจนพอใจแล้วกด generate ครับ AI เริ่ม generate แล้วครับ ว้าว เสร็จแล้วครับ ไปดูผลลัพธ์กันเลย เป็นไงครับพวกเรา <laughs> จากภาพนิ่งเสกเป็นภาพเคลื่อนไหว ในกล้องยังมี AI ที่ทำงานอีกเพียบชอบชอบกดติดตาม ผมจะเก่งภูวนัยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ